อ่าสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ตอบคำถามท่านที่ถามมาเกี่ยวกับเรื่องว่านพญาช้างเผือก ว่านชนิดนี้มีความเชื่อว่าให้ปลูกให้ตั้งเอาไว้หน้าห้องทำงาน จะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งจะเสริมบารมี เสริมอำนาจสำหรับท่านที่ปลูกไว้ที่บ้านหรือที่ทำงานก็ตามนะคะ แต่ทีนี้ถามครูว่า ว่านชนิดนี้มันมีพิษจริงไหมนะคะ แล้วอะไรอย่างไรนะคะ ในทางวิทยาศาสตร์ ในทางการวิจัยนะคะ ครูไม่ได้ไปเจาะลงลึกขนาดนั้น แต่ว่าด้วยประสบการณ์ที่อยู่กับว่านมานะคะ ก็จะ จากประสบการณ์และความเห็นของครูนะคะ ก็คืออย่าไปสัมผัสยางโดยตรง เพราะจะทำให้เกิดอาการระคายเคือง หรือถ้ามีอาการแพ้ก็จะคันนะคะ ตัวนี้ก็ให้หลีกเลี่ยงการสัมผัสโดยตรงนะคะส่วนจะปลูกเพื่อเสริมความเชื่อต่างๆ ก็สามารถปลูกใส่กระถางตั้งเอาไว้ได้นะคะ ตัวนี้ด้วยประสบการณ์พูดจากประสบการณ์นะคะ ตอบคำถามท่านที่ถามมานะคะสำหรับก็หลีกเลี่ยงการสัมผัสยางโดยตรงนะคะ ปลูกเพื่อความเชื่อเพื่อเป็นไม้ประดับเพื่อเสริมบารมีตรงนี้ก็ปลูกได้นะคะพิษจากด้านอื่นที่นอกเหนือจากต้นไม้ตัวนี้มีมากมายนะคะ อันนี้ก็ให้มองถึง ความเขียวความสดชื่น อีกในแง่หนึ่งนะคะ ส่วน การไปสัมผัสโดยตรงเราก็หลีกเลี่ยงเอานะคะ